การพระอาจารย์เจ้าค่ะจะทำอย่างไรกับคนที่ชอบผูกใจเจ็บและไม่อโหสิกรรมให้เรา ผิดนิดหน่อยก็ไม่ยอมยกโทษให้วงเล็บสามีเจ้าค่ะ คู่กันเนี่ยนะครับ เนื้อคู่กระดูกคู่ ก็คนใกล้เนี่ยมันทำให้เรา ให้เราสะเทือนใจมากกว่าคนไกลคนรู้จักแบบเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรก็ขอกันกินได้อโหสิให้ง่ายเลย แต่คนใกล้แล้วเนี่ยมีความผูกพันกันเนี่ยอโหสิยากเหลือเกิน นะครับเพราะมัน มันสะเทือนใจ อันนี้ก็เป็นตัวสอบอารมณ์คุณอีก นะครับ คนใกล้เนี่ยแหละคนไกลมันเจอแล้วก็จากมันไม่ไม่เจอกันอีกบ่อยแต่คนใกล้ อยู่กันบ่อยๆเนี่ยสามีเนี่ยนะครับ มีโยมคนแบบหนูจะแต่งงานแล้วจะจะทำตัวยังไงแหมมาถามพระ <laughs> มาถามพระไงพระจะเคยแต่งงานที่ไหนล่ะจะไปรู้เหรอ แต่ไม่รู้จะถามกันอาตมาเข้าใจแต่ไปตอบอย่างนั้นไม่ได้ไปกวนเขา นะครับอาตมาก็ว่าตามวิชาการไปนะ ก็ต้อง มันสองอย่างเนี่ยคนอยู่ด้วยกันก็คือ คำพูดกับการกระทำ บางครั้งสามีเนี่ย เป็นนักพัฒนาเป็นนักคือคุณเขาจะต้องไปเข้าสังคมเพื่อ เพื่อการเติบโตทางด้านการงานเงี้ยไปนู่นไปนี่เจ้านายเขาก็ แล้วแต่พรรคพวกกลุ่มเพื่อนฝูงก็แล้วแต่เงี้ยเห็นไหมครับถ้าคุณสองคนทำงานด้วยเรื่องพวกนี้จะเบาเลยเพราะมันรู้มันรู้ วัฒนธรรมองค์กรแต่ถ้าคุณเป็นแม่บ้านเนี่ยคุณยังหงุดหงิด นะครับโยมผู้หญิงเนี่ยให้ให้ดีนะครับถ้าคุณทำงานทั้งสองคนรู้เลยว่า คนมัน หลากหลายเยอะแยะคุณจะเอามาตรฐานต้องเป๊ะอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเนี่ยเวลาสามีเนี่ย ผิดนิดผิดหน่อยผูกใจเจ็บเขาไม่ได้ผูกใจเจ็บหรอกครับ เพราะอยู่กับคุณมานานเนี่ยคุณคุณไอ้นนี่แต่ว่าเขาจะชอบ ก็บอกแล้วคนไทยชอบสร้างคำพูด คำพูดเล็กๆน้อยๆแซะจิกกัดหรืออะไรก็ว่าไป นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับสามีถ้าคุณมีลูกก็คุณไป อยู่กับลูกให้มากอย่างเงี้ยปล่อยเขาไป นะครับปล่อยเขาก็คือหมายความว่าไม่ต้องไปอยู่ใกล้มากเพราะว่า ถ้าอะไรผิดนิดผิดหน่อยหรืออะไรนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยก็เดี๋ยวมีคำพูดที่ทำให้คุณ สะเทือนใจเจ็บใจคุณก็ห่างห่างถอยห่างออกมาทันทีอยู่กับลูกอยู่กับหมาอยู่กับแมวอยู่กับบ้านงานคุณหางานทำครับ เพราะยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน วิธีแก้นะครับ คุณอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเชื่ออาตมาเหอะอย่างเงี้ยถึงบอกเมื่อกี้ ที่โยมถามคำถามเมื่อกี้ตัดตั้งแต่ สังขารจะปรุงแต่ง คุณฝึกกรรมฐานตลอดเวลาครับเพราะสังขารคุณปรุงแต่งตลอดเวลารับรู้วิญญาณรับรู้ผัสสะ เกิดการกระทบ แล้วก็สังขารปรุงแต่ง กรรมฐานคุณตลอดให้คุณให้แก้อารมณ์ตลอด นะครับ จนกว่าคุณจะ มีประสบการณ์ชินแล้วมันก็เออเขาก็พูดอย่างนั้นก็อะไร คำพูดกับการกระทำ คุณไปเล่นคำพูดก่อนเนี่ย นะครับคุณเหนื่อยครับ คุณมาดูที่การกระทำเออเขาพูดไปงั้นเนี่ย ปากรั่วปากพลอยปากอะไรก็ว่าไป แต่การกระทำเขาไม่มีอะไรเขาดูแลคุณเขา ไอ้นั่นคุณคุณก็เนี่ยคุณดูตรงนี้คุณต้องดูสองอย่างนะครับชีวิตคู่เนี่ย นะครับคำพูดกับการกระทำ นะครับคำพูดบางทีไม่มีอะไรพูดนู่นพูดนี่แบบบางทีก็บ่น ฟ้าดินดินฟ้าอากาศไปก็ มีอะไรก็บ่นได้อะ พระพอเข้ามาถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยคุณเข้าไปในโบสถ์พระองค์นี้ยิ้มไม่สวยเลย ก็มันอารมณ์ไม่ดีมันจะไปสวยได้ยังไง พออารมณ์ดีพระพระวันนี้ยิ้มสดชื่นดี ก็ท่านก็ยิ้มเหมือนเดิมอะ อารมณ์คนครับ นะครับกรรมฐานเนี่ยถ้าคุณเล่นกับอารมณ์ คุณจะเหนื่อยไม่รู้จบเพราะคุณต้องแก้ตลอดมันไม่มีนิ่งให้คุณสงบ ดังนั้นคุณต้องตัดตั้งแต่สังขารรู้หนอรู้หนอเนี่ยรู้อะไรรู้ว่าอารมณ์นี้อกุศลอย่าไปต่อ กลับมาตั้งหลักให้มัน เป็นเป็นพระไตรลักษณ์เป็นอนัตตาไป ใช้เวลานิ่งๆเงียบๆให้มันผ่านไป เดี๋ยวมันก็ มันก็จะเบา ชีวิตคุณเป็นเงี้ยตลอดชีวิตดังนั้นพระองค์จึงสอนเรื่องอานาปานิดูกับลมหายใจ มีสติกับลมหายใจเนี่ยเป็นตัว ทั้งตั้งตั้งรับแล้วก็ แก้นะครับทั้งตัวกันและตัวแก้เลยคืออานาปานสติ เดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเดี๋ยวก็มีอารมณ์อย่างนี้แหละมีทุกคนครับเพราะจิตมันทำหน้าที่รับอารมณ์ แต่คุณก็ต้องถอยออกมารู้หนอรู้หนอเนี่ยกลับมาอานาปานสติ เคลียร์มัน คุณทำแค่นี้แหละคุณคุณก้าวหน้าเลยครับจนอายุคุณเยอะขึ้นมันมันนิ่งขึ้นมันผ่านร้อนผ่านหนาวผิดหวังสมหวังคาดหวัง เพราะโยมผู้หญิงจะคาดหวังกับคำพูดไง และพอคำพูดมันไม่ตรงไม่ถูกกับการกระทำคุณก็จะคิด ทั้งที่ธรรมชาติของคนพูดแล้วก็ลืมจำไม่ได้ แต่คุณเอาจริงเอาจังเนี่ย แต่บางทีคุณอาจจะไม่เอาจริงเอาจังแต่เขาก็ มาตอกย้ำมาสะกิดคุณเนี่ยเพราะเขาไม่รู้จะไปกวนใคร เขาก็มากวนคุณ คู่สามีภรรยาก็กวนกันละกันอย่างเงี้ยครับ นะครับอาตมาถึงบอกอาตมาโชคดีทุกวันเลย เพราะไม่มีครอบครัวแล้วได้บวช โชคดีอยู่ทุกวันเลยครับ เพราะการออกจากกามเนี่ยอาตมาบอกมัน มันยากนะ นะครับแนวโยมผู้ชายจะรู้ นะครับมันออกออกยากยิ่งผู้หญิงยิ่งยากกว่าเพราะออกแล้วไม่รู้จะไปไหนจะอยู่กับใครใครจะดูแลแก่แล้วจะเป็นยังไง แค่สามสี่ข้อนี่คุณก็ปวดหัวแล้ว นะครับโยมผู้หญิงอ่ะเขาบอกไว้เลยนะครับ แล้วมันก็คิดเวียนอยู่นั่นเนี่ย แก่แล้วลูกจะดูเราไหมเนี่ยมันจะทิ้งแม่ไหมทิ้งไอ้นู่นไอ้นี่ไหม แล้วนั้นบอกอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่ให้ได้นะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณอยู่ได้คุณเข้มแข็งพอทุกคนเข้มแข็งพอ พระยังอยู่ได้เลยนะครับแม่ชียังอยู่ได้เลย นะครับแต่แม่ชีก็ผู้หญิงก็คือบางทีมันก็ฟูขึ้นมานะครับ เนี่ยบวชชีมันก็ต้องฝึกฝึกอยู่ตัวคนเดียวแหละ นะครับฝึกอยู่ตัวคนเดียว แต่แม่แม่ชีก็แล้วแต่นะไม่เห็นมีแม่ชีอยู่ก็เลยเทศให้ฟังเลย ถ้าคุณชีวิตแม่ชีเนี่ยไม่ไม่ลำบากอะไรนะครับก็พอ พอดูแลตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งใครมากคุณก็ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมจนกว่าลมหายใจสุดท้าย นะครับจิตอยู่กับตัวลมหายใจสุดท้ายไปก็ไป ทุกคนรู้วาระสุดท้ายหมดนะครับ เพียงแต่จิตคุณอารมณ์จรมันเยอะไป ถ้าคุณนิ่งๆเดี๋ยวคุณร่างกายมันจะบอกเพราะร่างกายมันจะค่อยๆปิดทีละระบบ คุณเดาได้เลย นะมันมีอยู่ที่หนึ่งแบบคนใกล้ตายพยาบาลเขามาเล่าให้ฟังในคลิป นะครับคนใกล้ตายในหนึ่งคือ ไม่กินไม่ดื่ม ระบบการกินเนี่ย จะไปก่อนนะครับไม่พูดก่อน ไม่พูดก่อนสองก็คือไม่ดื่มไม่กิน นะครับ หนึ่งไม่พูดแล้วหรือพูดน้อยลง นะครับไม่ไม่ดื่มไม่กินแล้วเพราะระบบมันจะถอดปลั๊กคอนี่มันจะ ต้องอาหารเหลวแหละคนเคยเฝ้าคนที่ไอ้นั่นเนี่ยจะรู้ นะครับไม่พูดเพราะระบบนี้ไปก่อน นะครับคุณต้องรู้แหละร่างกายคุณจะบอกต่อให้ คนบริ เขาบอกเลยว่าคุณถ้าอย่างนี้คุณไม่ต้องไปขยันขยอต้องอาหารเหลว ต้องจิบน้ำอาหารเหลวเพราะจิบน้ำเนี่ยสำคัญ พออายุมากเนี่ย น้ำลายมันจะแห้ง นะครับต้องให้จิบน้ำเรื่อยๆนะครับจิบน้ำ คอมันจะได้ชุ่มชุ่มคอ เนี่ย นะโยมผู้หญิงต้องเรียนรู้พวกนี้ถ้าอยู่คนเดียวแม่ชีอะไรพวกเนี้ยมา แล้วแปลกนะโยมผู้หญิงเนี่ยอายุยืนที่สุด ตายยาก นะครับตายยากโยมผู้หญิงอ่ะ นะครับดังนั้นคุณจะต้องรู้เรื่องสุขภาพคุณเลยนะครับ ช่วยตัวเอง นะครับแล้วก็อารมณ์แปรปรวนเรื่องอะไรเป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงอย่างผู้ชายทั่วไปเขา เขาพอรับได้นะครับ แต่ไปไปงองแงเขามากเนี่ยมันก็เขาก็รำคาญเท่านั้นเอง ผู้ชายผู้หญิงเขาเรียนรู้นิสัยกันอยู่ครับเขาเขา ผู้ชายเขาหยวนหยวนผู้หญิงได้ไม่ไม่มีปัญหาเขาไม่ไม่ติดใจเท่าไหร่ นั้นบอกให้เลยว่าสามีคุณนะบางทีก็ จู้จี้จุกจิกยิ่งกว่าผู้หญิงอีกอ่ะ ผู้ชายบางคนจู้จี้จุกจิกยิ่งกว่าผู้หญิงอีกครับ นิดหน่อยไม่ได้ตรงนี้เปื้อนไม่ได้ตรงนั้นเปื้อนไม่ได้บนอยู่นั่นน่ะก็เห็นเปื้อนกูก็กูก็เช็ดตัวที ไม่ครับนั่งบนอยู่นั่นเนี่ย ให้คุณมาเช็ด <laughs> แล้วคุณเจออย่างนี้ก็ปวดหัวครับบอกท่านเลย นะ แต่ถ้าจู้จี้จุกจิกคุณมองภาพรวมเขานะครับสามี เฮ้ยแต่เขาก็ดูแลเรานะเขาก็จะ บางทีเขาอารมณ์ดีโรแมนติกเขาก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ กินนะก็มาถามสารทุกข์สุขดิบเป็นไงมั่งวันนี้เนี่ยเออเขาก็ยังดี คุณจะไปเพ่งตรงนี้นิดเดียวแล้วมันขุ่นเคืองใจมันค้างคาใจ มันเป็นสัญญาความจำที่มันเป็นอกุศล แล้วพอเก็บไว้มากมากดินพอกหางหมูเดี๋ยวมันก็ระเบิด นะครับ นะ ไม่รู้ตอบได้แค่นี้นะ